ไม่ต้องเอาน้ำราดครับลุง
มันร้อนครับ
อ๋อเขาร้อนเหรอ
ครับ
ถังเข้าน้ำแล้ว
เนี่ย
เข้าน้ำแล้ว โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับมาดู รถถัง เอารถถังสู่โลกกว้างครับทุกคน เอารถถังอับเดินละ รถถังกับแม่กาลเกตฮะโอ้
มันจะลามแม่ครับอย่างเดียว
ลุ
ครับให้เดินอ้อมดีกว่า
งเป็นยังไงบ้างเดินวันแรกบ่เนี่ย
สบายวันสองครับ
วันนี้วันสองแล้วบ่
ครับ
โอ้ เพิ่งเห็นครับเราไม่ค่อยได้อยู่ อันนี้วันสองแล้ว รถถัง เดินวันที่สองโอ้โห นี่ฮะ รถถังสู่โลกกว้างนะครับ โอ้ยวิ่ง รถถังเป็นยังไง โอ้โหโอ้โห นี่ฮะเขากำลังพารถถังเดินเล่นฮะ โอ้โห นี่ฮะ ดูเขาตื่นเต้นมากเลยอะ ถังถังถัง ถังเอ้ย ถังเอ้ย โอ้โห ถ้าปล่อยถ้าปล่อยไม่ผูกเนี่ยวิ่งเลยใช่ไหมควัน โอ้โอ้โอ้ ถ้าปล่อยวิ่งเลยเนี่ยนี่เขาผูกไว้กับแม่เขานะ โอ้โหโอ้โห นี่ครับทุกคนครับ ดูแล้วเขา ตื่นเต้นมากเลยที่เขาได้สู่โลกกว้างเดินเล่น กลางสนาม รอบเย็น โอ้โห เอาแล้วครับเดินแล้วนอนแล้วโอ้เห็นสนามหญ้านุ่มๆนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว อ้าวโอ้หอมกลิ่นหญ้า โอ้โห โอ้โห
ไม่ขี้เกียจ
นี่ครับ โอ้โห อ๋อเอาน้ำ มาราด ทำไมต้องเอาน้ำราดครับลุงเพราะ
มันร้อนครับ
อ๋อเขาร้อนเหรอ
ครับ อ๋อ
ถังเข้าน้ำแล้ว
เนี่ย
เข้าน้ำแล้ว โอ้โหโอ้โห
ออกง่ายค่ะวันนี้ออกง่ายเนาะออกง่าย
เดี๋ยวต้องออกที่นี่น้ำมาที่เราแพ็ค เสียเย็นไป
อ๋อต้องแบบเย็นๆไว้
มันร้อน เดี๋ยวนี้
ตรงเหมือนกัน
นี่ครับ
เดี๋ยว
เอาน้ำไว้ให้นางเอาไว้ให้ทาน
ต้องอาบน้ำเย็นให้ครับอากาศร้อน โอ้โห
ผู้ปงเอาใจหลานมากโอ้โหผู้ปงเอาใจหลานค่ะเอาน้ำแบบติดมือมาเลยต้องน้ำต้องแช่เย็นด้วยนะคะเอาไว้ราดตัวรถถัง
อือหือ ออกคอกครั้งแรกเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับลุง
เขา เรา2 ชั่วโมงก็วิ่งได้เลย
เหรอ
เลยชื่อรถถัง
ไม่ออกคอก
ไม่ถึงสองไม่ถึง
ไม่ถึง2 ชั่วโมงเนาะ
ครั้งแรกเนี่ยที่ว่าออกมาจากคอกเนี่ย
ออกยากครับ
ออกครั้งแรกอะ
ไม่ยอมออกเหรอ
เขาไม่ยอมออก
ยาก
ไม่ยอมออก
เมียกับไม่กล้าดึงลูก
แม่ก็ไม่กล้าดึงลูก
แต่รอบนี้ก็คือแบบง่ายเนาะไม่เยอะเลย
อ๋อรอบนี้ก็เริ่มปรับตัวได้ละ
ถังสมุดเลย
รอบนี้ปรับตัวได้แล้วฮะ
หลานชายของลุงโปง ใช่ค่ะหลานชายลุงโป
กำลังเข้าน้ำ
ง เดี๋ยวตามใจมากเลยค่ะ เอาน้ำเย็นๆหลาดตัวให้หลานเอามาให้หลานเขาบอกพรุ่งนี้ต้องแช่น้ำแพ็คหนึ่ง
เอา
เอาไว้ให้หลาน เดี๋ยว
หมดแล้ว
ตามใจ เก่งมากพี่ชายลุงโปงตามใจ
ดูเขาตื่นเต้นนะ
รถถังมากเลย
ดูเขาตื่นเต้นมากเลย
เอา เนี่ย
ออกวันแรกเห็น
ไม่เอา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 
ทางไม่เล่นตัวค่ะรอบนี้ทางไม่เล่นตัวนะ
บอกว่าไม่กล้าออกนะครับแม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่กล้าออกนะ
หายเข็ดละ
หายแล้วเดี๋ยวก็ติดใจเดี๋ยวติดใจดูดิแม่หนูจะไปแล้วแม่ช้าจังเลย
แต่รอบนี้ออกง่าย เดินออกจากคอกได้เลย แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่
เป็นมาเกตเป็น
ถังนี้ใจเต้นมากน่ารัก
โอ้โห กำลังใจเต็มล้นวันนี้ผู้คนก็มาให้กำลังใจกัน
วิ่งเอง เมื่อไหร่จะถึงคิวน้องแฝดโอ้โห
กินยาแล้วนี่กินยาแล้วนี่กินยาแล้ว
น้องแฝด อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วโหกลัวหมด
นี่กินยาแล้ว ใจดีแล้ว
อ๋อเริ่มกินหญ้าแล้ว
โอ้โหเก่งมาก
ใจดีแล้วใจดีแล้ว
เริ่มกินหญ้าแล้ว
กินจ๋าใจดีเลยนะกินยาแล้ว
อือหือ โอ้โหเมื่อไหร่ น้องแฝดต้อง อีกนานค่ะอีกนานต้องให้น้องแข็งแรงกว่านี้
กินดินกินดิน
บันเทิงแน่ๆถ้าน้องแฝด ออก ก่อนต้องพระเนียดแน่ๆเลย
นี่ครับตอนนี้ เริ่มเอางวงเกี่ยวหญ้าเล่นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวว่า เราต้องมาเยอะ ให้หลานเขาก็กลัวแมลงเกาะ
เนี่ย ทางมา เหลือบ เหลือบกัน
เหยียบตา
ไล่เหลือบให้
ต้องปัดให้หน่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับพระเนียดคล้องช้างครับ รถถังเดินออกกำลังกายนะครับ
กินแล้วนะ
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ ครั้งแรกไม่ยอมออกคอกนะ กว่าจะออกคอกได้ ก็ค่อนข้างทุลักทุเล แต่รอบที่สองออกได้แต่ ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
เอาอีกรอบไหม
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ฮะ
เขาบอก 40 ไม่หรอเมื่อกี้
อีกรอบนึงครึ่งพอดี
เขาบอกให้40เขาบอก40ให้เดินเข้า สองรอบ
เดินโอ้ ก็อย่างที่บอกนะก็เคยอยู่แต่ในคอกนะครับแต่พอมาออกมาข้างนอกมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาเนาะ ก็ยังมีความกลัวนะครับแต่ เท่าที่เห็นก็คือเขาเห็นคนรู้จักเห็นควาน นะครับเห็น คุ้นเคยก็ทำให้อาการประหม่าหรือความตื่นกลัวเนี่ยไม่เท่าไหร่ นะครับ ก็ทำให้เขา ไม่ได้ตกใจกลัวเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ มีควานมี ทุกคนช่วยกันดูเนาะทำให้รถถังเนี่ย ตื่นเต้นดีใจกับพื้นที่กว้างนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขานะ เอารถถังสู่โลกกว้างครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ